สวัสดีพะเจ้าแกมนี่เนาะคลิปนี้ก็ฝากถึงพวกที่ว่ารักเนียวไก่ก็คือแบบว่าเรื่องมีแบบว่าคือว่ากูซื้อเนียวไก่หน้าสีแยกใช่ไหมเนียวไก่เนี้ยกูซื้อสามสิบเออกูเดินเข้าเซเว่นกูเอาไปตั้งหน้าตาร้ารถใช่ไหมล่ะถึงกูเดินเข้าในเซเว่นเดินเข้าแป๊บเดียวนี่กูไปออนไลน์ใช่ไหมถึงพอกูมาดูที่แมนเนียวไก่หาเมื่อที่รักเมื่อคนรักหรือว่า มาคาบหรือแมวกินมึงคิดดูเองเงรอแม่มันไม่มีปัญญาซื้อเหนียวไก่อสามสิบบาทนี่ยังไม่มีปัญญายังมาลักของคนอื่นเจ็บแม่กูเจ็บใจนะัดนี่จริงกูไม่รู้จะอธิบายยังไงจริงก็ฝากบอกคนที่ว่ารักเหนียวไก่ด้วยเนาะว่าเจ็บแม่อย่าให้กูรู้นะว,ว่ามึงรักเจ็บแม่กูกูเอาเหนียวไก่เจ็บปากมึงแม่มึงจะมอยเจ็บแม่จริงเหรอแม่กูเครียดนนะัดนี่จริงเหนียวไก่หาย เด็กเม่์แล้วกูตั้งใจอยู่สาซื้อมากินนั่งบบใบใบใหญ่ที่บ้านนี่เด็กเมรกลับถูกลักคิดดูเนืยวไก่มันยังรักคุณคิดดูเองนะจริงอายาจริงเครียดเลยนี่จริง่งซื้อตั้งสองชิ้นอยู่บ้านแล้วบ้านนี้นั่งกินลอยใบยใจไปแล้วเลยเด็กเมรขอให้ไก่คอตายเด็กแม่์เคยกินเด็กเมร์ยิงอู้ซิมนัจริง,นรงเนื้อไก่ยังรักคิดดูร้านก็ยังไม่ไยอมไปซื้อ ยอมมาลักเนี้อไก่กู้เหรอแม่อุบาทคนเออไปแล้วน้องฝันดีทุกคนไม่เป็นไรตังกูเยอะกูซื้อใหม่ได้กูซื้อมาแล้วไม่ต้องห่วงเหรอแม่ถ้าวันหลังถ้าไม่มีปัญญาถ้าอีกินนี่ยิ่งบอกกู้นี่กูซื้อให้เหรอแมน่นี่มาลักของใใกูเจ็บใจนะแม่เมีอยกูยังนี่ในกระเป๋าน,นี่เป็นตึกเหรอแม่จริงไม่อยากอีโม่ไปเนองบ๊ายบายฝันดี